สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่าอยู่กับช่องเกรียงไกรรถเกี่ยวข้าวนะครับ อ่าวันนี้เราก็พามาดู เจ้า เอส เค สองร้อย Super แล้วก็ อันโน้นเป็น เอส เค สอง หนึ่ง สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี นะครับ อ่าตัวนี้เป็นบูมยาวนะ เอ่อหลังจากวันนั้นมาถ่าย เขาพูดกันอยู่ฝั่งตรงนี้นะ นี่ก็มาหลายวันอยู่นะครับนี่ ก็ มาได้ประมาณ สองร้อยเมตรแล้วนะครับ อ่าการบูมยาวก็เริ่ม แต่ง slope ด้านบนแล้วนะครับ โอ้ของนี้ จกได้ลึกมากเลยครับเนี่ย ประมาณสิบเมตรได้ครับเนี่ย เรา สองร้อย ซุปเปอร์ ก็ ลงไปตักข้างล่างเลยครับ ตักแล้วก็โยนดินขึ้นมานะครับ นี่ก็ลองแท็กไว้ก่อนนะ คอยตักถอยหลังไปเรื่อยนะครับ ก็ตอนวันนี้ก็จะบูมยาวก็แต่ง slope อย่างเดียวนะ เออเจ้าบูมยาวแต่ง slope ได้ สวยนะครับเนี่ย เออ กลับว่าฝีมืออยู่นะครับเนี่ย จบได้เสมอเรียบ ดินข้างล่างก็ จะเป็นดินเหนียวแล้วนะครับ ออกไปเป็นดินเหนียวสีเหลืองๆแล้ว อันนี้ก็ติดวงสีแล้วนะ แต่จะต้องไป แก้ฟันก่อนหรือเปล่า จบเบี่ยงขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เหลือแค่ ตรงนี้เองนะเนี่ยจุดตรงนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เหลือ แต่งด้านบนนิดหน่อยนะเนี่ย ก็มีดินกองกองไว้นิดหน่อย เดี๋ยวก็ต้องกลับไปเก็บนะครับ นี่ก็ประมาณสองวันก็น่าจะเสร็จอยู่นะ ติดฟันครับแก้ฟันนั่นหน่อยนะ ข้างล่างเป็นดินเหนียวอ่ะ จะติดในบุ้งกี่เยอะนะ ต้อง พกไม้จิ้มฟันไปหนึ่งอันครับข้างล่าง ถ้าไม่อย่างนั้นก็ ตักได้ช้านะครับเพราะว่าดินมัน เต็มบุ้งกี่ ดินเทไม่ออกเต็มบุ้งกี่ก็ทำให้งานช้าลงนะ แล้วก็แต่ง slope อย่างเดียวนะ เรามาดู เจ้าสองหนึ่งศูนย์ แอล ซี แต่ง slope กันนะ บูมยาวนี่ดีจริงๆครับดกโหลึกมากเลย ถ้าขับบูมยาวนี่คนขับต้อง ฝีมือหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน เวลายืดหดอาร์มนี่ไวมากเลยนะ ต้อง คุม control ให้ทันนะครับ สบายครับถ้ามี บูมยาวหนึ่งคันแล้วก็บูมสั้นหนึ่งคันนะครับ บูมยาวก็แต่ง slope ด้านบนอย่างเดียว บูมสั้นก็ตักข้างล่างขึ้นมานะ อันนี้ฝั่งนู้นอีกทีมงานนึงนะครับนี่ ไม่รู้ว่าทีมงานเดียวกันหรือเปล่านะ ตอนบ่ายๆผมว่าจะพาเข้าไปดูอยู่นะครับ แต่ก็เห็นว่าเขาทำงานเลยนะวันนี้ เดี๋ยวผมจะบ่ายๆผมจะพาเข้าไปดูนะครับ เรามาดู จะสองหนึ่งศูนย์ แอล ซี กันก่อน แต่ง slope ได้สวยเรียบมากเลยนะ ตักไปแต่งไปเสร็จไปทีเดียวเลยนะครับ ต้องมาเก็บ ด้านบนที่หลังอีกนะ แล้วตอนนี้ก็ ตักขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ของนี้ก็โค้งค่อนข้างเยอะนะ ดู นี่จากรถอยู่นะ อีกนิดเดียวก็จะทะลุทะลุคลองนะครับนี่ แต่ว่า มันก็ต้อง ไปตามคลองเดิมนะครับนี่ มันก็จะวนออกมานี่นะ วนออกมานี่เป็นวงกลมเลยนะครับนี่ เนี่ยแล้วก็มามันจบอยู่ที่เดิมนะ ถ้าเราตักตรงนั้นออกหน่อยเดียวนี่คลองก็ทะลุแล้วครับนี่ แต่ไม่ได้ครับ เราต้องเอาตามคลองเก่านะ คลองแถวนี้ก็จะคดโค้งเยอะนะ หาทางตรงไม่ได้นะครับแถวนี้ ตัวนี้เป็น เอ เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี Super เอ็กซ์ เอ็ม นะ นี่ก็แต่ง slope อย่างเดียว ถึง slope อย่างเดียวนะครับ จบลึกขนาดนี้แต่น้ำก็ ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับเนี่ย น้ำไม่ค่อยออกไปนะ จบไปตั้งสิบเมตรนะแต่ น้ำนี่ไม่ค่อยออกนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะปีนขึ้นด้านบนหรือเปล่าครับเนี่ย ตักถอยหลังไปเรื่อยนะ ใส่น่าจะ ขึ้นบนแล้วนะเนี่ย อ๋อลอง ลองแท็กก่อนนะ เดี๋ยวก็จบเสร็จแล้วจะไปขึ้นทางไหนครับนี่ ว่าจะเดินขึ้นไปขึ้น เดินไปตามคลองนะมันจะขึ้นฝั่งโน้นก็ไม่รู้นะ เพราะว่าฝั่งโน้นก็ยังไม่จบนะสุดแต่ที่ก็จบไปนี่ประมาณสามร้อยเมตรก็ยังไม่ได้จบนะครับ แถวนี้ด้านล่างจะเป็นดินเหนียวนะครับ ติดบุงกีที่ดังเลยนะด้านล่าง งานต้นนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือแค่มุมนี้ก็ น่าจะเสร็จแล้วนะ ก็เก็บด้านบนนิดหน่อยนะ วันนี้ผมก็มาเกี่ยวข้าวนะ ก็มาเกี่ยวอยู่ใกล้ๆนี่นะครับที่เขาขุดคลองนี่นะครับ นี่ก็เลยมีโอกาสพามาดูอีก มาดูเจ้า เอ เค สองร้อย Super กับ เค สองร้อย เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี นะครับ เจ้าบูมยาว เดี๋ยวนี่คันหนึ่งก็เกี่ยวอยู่ ทางโน้นคันหนึ่งนะอันนี้มาสองคันนะครับ เอ๊ะเขาจะลองไปไหนนะ เสียงเครื่องนี่นิ่มกริบเลยนะ ปั๊มไม่แทบไม่มีหอนเลยนะครับ สภาพยังดีมากเลยครับเจ้า เอส เค สองร้อย Super นะ สภาพยังกริบอยู่นะ ดูแลรักษาดีนะครับนะเจ้าของน่าจะดูแลรักษาดี เอ๊ะคันนี้เป็นรถนายกวินัยหรือเปล่า อ่าเห็นเขาเขียนข้างๆกระจกรถบัสเกตสีนะ เราจะไปทางไหนต่อแล้ว คันนั้นก็จอดแล้วนะ อาจจะพักเครื่องพักแขนก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เดินไปเดินมานะ เอ๋เขาจะปูทางไปไหนนะครับ เราจะปูทางนี้ไปจบด้านบนนะ อันนี้บุงกีเริ่มหลวมเยอะนะครับเนี่ย ธรรมดาครับ รถทำงานก็แบบนี้ครับ กีก็จะหลวมหน่อยนะ ถ้าบุงกีไม่รถ ไม่ค่อยหลวมนี่แสดงว่ารถไม่ค่อยได้ทำงานแล้วครับ สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ก็ทำงานต่อแล้วนะ ทำงานไวมากเลยนะครับสองหนึ่งศูนย์ แอล ซี เอ๊ะทำไมเขาตัดถอยหลังเรื่อยๆนะ ดูทางไว้ข้างหลังนะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ครับสวัสดีครับ